สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่องการเสื่อมสภาพของคอนกรีตครับ
สาเหตุที่ทำให้คอนกรีตเสียหายนะครับ ด้านกายภาพ ด้านเคมี และด้านกลครับ ครับ ด้านกายภาพนะครับ ความเสียหายโดยน้ำแข็งครับ และความเสียหายโดยความร้อน ความเสียหายโดยการเปียกและแห้งสลับกันครับ ความเสียหายโดยน้ำหนักบรรทุกครับ ความเสียหายโดยความล้า และความเสียหายโดยอุบัติเหตุครับ
ความเสียหาย หนึ่ง โดยน้ำแข็ง ถึงแม้ประเทศไทยจะอยู่ในเขตร้อน แต่ในบางกรณีที่มีความเย็นจัดหรือน้ำแข็ง อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อคอนกรีตได้ เช่น ในกรณีการก่อสร้างห้องเย็น เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เมื่อน้ำแข็งแข็งตัว เป็นน้ำแข็งนั้นปริมาณจะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นขยายตัวน้อยกว่าแรงดึงของคอนกรีตจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หน่วยแรงดึงขยายตัวมากกว่าแรงดึงของคอนกรีต จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร และเกิดการแตกร้าวครับ สอง โดยความร้อนหรือไฟ คอนกรีตเป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟ และมีคุณสมบัติที่ดีในด้านการต้านทานความร้อน เมื่อเวลายาวนานพออุณหภูมิในเนื้อคอนกรีตจะแตกกันแตกแตกต่างกันมาก ผลที่เกิดคือการแตกร้าวและการแตกกร่อน และจะเกิดการเสียหายอย่างมากในช่วงเวลาต่อมารวมทั้งกำลังจะสูญเสียด้วย สาม โดยน้ำหนักบรรทุก มี สาม ประการ หนึ่ง การบรรทุกเกินน้ำหนัก สอง การกระแทก สาม ความล้าจากการจากน้ำหนักบรรทุกหมุนเวียนครับ
ด้านเคมีนะครับ หนึ่ง การกัดกร่อนโดยซัลเฟต สอง การกัดกร่อนโดยกรดปฏิกิริยาระหว่างด่างกับหิน สาม น้ำทะเล สี่ คาร์บอนไดออกไซด์ ห้า การกระทำของแบคทีเรียและคลอไรด์ หก การกัดกร่อนเหล็กเสริมครับ
ลักษณะของความเสียหายมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง การกัดกร่อนเหล็กเสริมเนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่ง ก่อให้เกิดสนิมสีน้ำตาล สอง จะเกิดบริเวณกว้างและกัดกร่อนกระจายตัวอย่าง สาม จะก่อให้เกิดการแตกร้าวและหลุดร่อนของผิว ประเภทที่สอง การกัดกร่อนเหล็กเสริมเนื่องจากคลอไรด์ หนึ่ง ก่อให้เกิดสนิมดำ สอง ในบริเวณในบางบริเวณ สาม ไม่แสดงให้เห็นการแตกร้าวจนกระทั่งเกิดปฏิกิริยามากแล้ว สี่ ความเสียหายจะรุนแรง จะทำให้พื้นที่หน้าตัดของเหล็กเสริมลดลง ด้านกล Abrasion การเสียดสี Erosion Cavitation
ความเสียหายด้านกล หนึ่ง ผิวหน้าแตกเป็นฝุ่น สอง ผิวหน้าเป็นร่องแผ่น สาม ผิวหน้าเป็นโพรง ปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานการเสียดสีและวิธีการป้องกัน ปัจจัยที่หนึ่ง กำลังของคอนกรีต วิธีการป้องกัน เพิ่มกำลังอัดของคอนกรีต คอนกรีตกำลังอัด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร จะมีอัตราความเสียหายประมาณ ห้า เท่าของคอนกรีตกำลังอัด สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ส่วนคอนกรีตที่กำลังอัดมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร จะมีผลต้านทานการเสียดสีที่ดีมาก ปัจจัยที่สอง อัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์ วิธีการป้องกัน ลดอัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์ ซึ่งจะลดการเยิ้ม ในทางปฏิบัติจะเลือกใช้คอนกรีตที่มีค่า ดับเบิลยู ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์
ปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานและการเสียดสีและวิธีป้องกัน ปัจจัย หินและทราย วิธี เลือกใช้หินและทรายที่มีความแข็งแกร่งและควรเลือกใช้หินที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การเทและการแต่งผิวหน้า ต้องจี้เขย่าคอนกรีตที่ให้อัดแน่นอย่างดีในแบบหล่อ แต่งผิวหน้าให้เหมาะสม ซึ่งจะได้คอนกรีตที่มีคุณภาพดีที่ผิวและการลดปริมาณฟองอากาศในคอนกรีต ห้า การบ่ม ต้องบ่มด้วยวิธีการที่เหมาะสมเป็นเวลาที่ยาวนานพอ ปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานและการเสียดสีและวิธีป้องกัน หก ลักษณะผิวของคอนกรีต ในกรณีที่มีการเสียดสีอย่างมากจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้คอนกรีตที่มีกำลังอัดสูงมาก รอยต่อ ออกแบบและก่อสร้างรอยต่อให้เหมาะสมเพื่อลดการกระแทกและเสียดสี
การลดความเสียหายของคอนกรีต ความเสียหายของคอนกรีตอาจเกิดจากสาเหตุด้านกายภาพ ด้านเคมี และด้านกล ดังนั้นเพื่อลดความเสียหายดังกล่าวของผู้ออกแบบควรพิจารณาสภาพแวดล้อมการใช้งานของโครงสร้างนั้นอย่างละเอียดก่อน ส่วนในขั้นการก่อสร้างจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการควบคุมอย่างดีทั้งขั้นตอนแนวทางป้องกันปัญหา ซึ่งเราสามารถสรุปเป็นแผนภาพและการป้องกันความเสียหายของคอนกรีตจากสาเหตุต่างๆ ซึ่งสรุปได้ดังนี้ การลดความเสียหายของคอนกรีต หรือช่วยเพิ่มความทนทานให้คอนกรีต หนึ่ง การใช้วัสดุผสมที่เหมาะสมทั้งด้านคุณภาพและปริมาณ เช่น ซีเมนต์ หิน ทราย น้ำ น้ำยาผสมคอนกรีต วัสดุอื่นอื่น สอง ใช้คอนกรีตที่มีเนื้อสม่ำเสมอ เช่น ความเหลวเพียงพอ การผสมทำอย่างทั่วถึง การเทถูกวิธี การจี้เขย่าทำได้ดี สาม การแต่งผิวที่ดี ใช้ไม้แบบที่เหมาะสม ระยะหุ้มที่เหมาะสม สี่ การบ่มอย่างเพียงพอ เช่น อุณหภูมิที่เหมาะสม ความชัน ความชื้นเพียงพอ บ่มเป็นระยะเวลาที่นานพอ ห้า การบำรุงรักษาอย่างมีระบบ